คนที่ใส่ใจ ไม่ต้องบอกอะไร เขาก็จำ คนที่ไม่จำ เพราะเขาไม่ใส่ใจ บอกเท่าไหร่ เขาก็ลืม หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ EP ที่ 39 ครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าๆเลยครับ 200 บาทจัดไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระราหูอมจันทร์ครับ หล่อโบราณครับ ด้านหลังจานยันครับ ราหูอมจันทร์ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ การพูดผีปีศาจครับ เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีครับ สวยๆคมๆเลยครับ 200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 2 ครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ รายการที่ 4 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ นางพญาเนื้อดินครับ มีเม็ดแร่เลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เทวดาครับ รายการที่5ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ พระผงสุพรรณเนื้อดินครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ หลังลายผ้าครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ น่าจะชุบนิกเกิลครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เหรียญเม็ดแตงเล็ก รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็น100 ปีครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่เลยครับ สมเด็จวัดระฆัง100 ปีครับมีจุดไข่ปลาเลยครับ เนื้อสวยๆเลยครับ นวลนวลเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่8ครับ เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมครับ สวยๆเลยครับพุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ ท่าตำหนักเตาปูนครับ เหรียญจีนสวยๆเลยครับเปียกทองคำครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาททุกองค์ครับ200 บาทก็สอยลงมาได้ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาเบาๆครับวันหยุดพักผ่อนครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่11ครับเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆพัดครับหลังยันยุ่งครับ ปิดตามหาอุดครับ เมตตามหานิยมครับค้าขายร่ำรวยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระปิดตาครับ น่าจะเป็นปั๊มครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ด้านหลังเขียนเลข3ครับปั๊มเลข3รายการที่13ครับเป็นเหรียญรูปหัวใจครับ พระแม่นางกวักครับ หล่อโบราณครับ พระแม่นางกวักกวักเงินกวักทองครับ กวักสิ่งดีๆเข้าหาตัวเราครับ กวักโชคกวักลาภครับสวยๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่16ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณครับนั่งยองๆครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ นั่งสูบซิก้าครับ ลายฉลุครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเลยครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่18ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระวัดถ้ำเสือครับ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ กุบางกระทิงครับจังหวัดอยุธยาครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับราคาเบาๆครับ รายการที่19ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระกิ่งประภามณฑลครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ200 บาทหวานเจี๊ยบเลยครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับปากหวอครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะออกชิ้นเงินเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระกิ่งครับ ต่อโค้ดนะครับด้านหลัง ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อโลหะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ มีหมายเลข number ด้วยครับ สร้างบารมีครับรุ่นสร้างบารมี หลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับจังหวัดอ่างทองครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินหลังยันครับ น่าจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะครับหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ สังกระจายเรียกทรัพย์ครับ อิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับสวยๆเลยครับ รายการที่29ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับหลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับสวยๆเลยครับ รายการที่30ครับ น่าจะเป็นปิดตาวัดดอนครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ ปิดตาวัดดอนยานนาวากรุงเทพมหานครครับ ผสมกระดูกผีเจ็ดป่าช้าครับสวยๆเลยครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่32ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ วัดหัวถนนจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่33ครับเป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินเก่าครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระเนื้อดินครับ พระรอดมหาวันครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สวยๆคมๆมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาท ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ จานยันเลยครับ จานด้านหน้าจานด้านหลังครับ รายการที่37ครับ เป็นหล่อหลวงพ่อโสธรครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆครับด้านหลัง รายการที่39ครับเป็นหล่อโบราณครับ ใต้ฐานเป็นยันครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆสวยๆครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่41ครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ครับ หลวงพ่อเต๋คงทองครับ จังหวัดนครปฐมครับ พระศิวลีเรียกทรัพย์ครับมหาโชคมหาลาภครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังตอกวจครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นวังจิกครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ปี15ครับ รายการที่43ครับ เป็นพระนางพญาครับ นางพญาอกนูนใหญ่ครับ ใหญ่ๆนะครับ สวยๆคมๆใหญ่ๆครับ นูนๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาทครับ เก่าเก่าครับ รายการที่44ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จวัดระฆังครับ สมเด็จเงินล้านครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อๆคมๆเลยครับ มี2องค์ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ พิเศษครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ ไม่รักไม่ว่าครับ แต่อย่ามาให้ความหวังครับ ดูให้ชอบดูให้โดนเลยครับ พิเศษครับ สวยๆเลยครับ รายการที่1ครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่2ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ตอกโค้ดด้วยครับ เนื้อเมฆกระพัดเก่าครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่3ครับ เป็น คุณประหลัดครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่4ครับ เป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าครับ สวยๆเลยครับ รายการที่5ครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ รายการที่6ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อชินตะกั่วด้านหลังจานยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระศิวลีเนื้อดินครับ ศิวลีสะพายย่ามครับ หลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ รายการที่ 8ครับ เป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ ลงรักปิดทองครับ พระซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรครับ รายการที่ 9ครับ น่าจะเป็นสมเด็จวัดอินทร์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจานยันครับ รายการต่อไปครับเป็นคุณประหลัดครับ หลวงพ่ออีหรือเปล่าครับ เก่าครับ เก่าเก่าครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับชลบุรีครับ ประหลัดขิก ลอยน้ำอันลือลั่นครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นชินราชครับ ใต้ฐานต่อโค้ดมิครับ ยันมิครับ เนื้อเปียกทองคำครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ สวยๆอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ